Remix by DJ Pao Remix.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by P'BANK นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับประดิษฐ์เอง EP 25 นะครับผมซึ่ง EP นี้นะครับผมจะพามาทำระบบ กันขโมยอีกประเภทหนึ่งนะครับผมอันนี้ซึ่งจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับผมก็จะ สามารถทำงานเมื่อเวลามีคนเดินผ่านนะครับผมก็จะ เป็นการเขียนโปรแกรมด้วยบอร์ด Arduino นะครับผมก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์นะครับผมก็มีที่เห็นตรงหน้าเลยนะครับผมก็อันดับแรกก็จะมี ตัวแจ้งเตือนนะครับผมตัวเสียงดังๆนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมในจากคลิปที่แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับผมแล้วก็มีสาย jumper มาด้วยนะครับแล้วก็มีบอร์ด Arduino Nano นะครับแบบนี้บักกี้ขามาแล้วนะครับแล้วก็มี บอร์ดซิลนะครับผมของ Arduino นะครับผมสำหรับขยายขานะครับผม แล้วก็มีรางถ่าน AA 3 ก้อนนะครับ 4.5 โวลต์นะครับผม แล้วก็สายเราจะเปลี่ยนหัวเป็นหัวที่มันใส่กับตัวบอร์ดซิลนี้ได้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม รางถ่านก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผม นี่ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันก่อนนะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้ท่านผู้ชมเอาบอร์ด Arduino Nano เชื่อมต่อกับบอร์ดซิลก่อนนะครับผมก็จะ นี่นะครับผม ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับผมก็จะ ลงล็อกแล้วนะครับผมโอเค ต่อไปเรามาต่อไฟเลี้ยงกันก่อนนะครับผมซึ่งไฟเลี้ยงก็จะ ใช้ไฟเลี้ยงจากรางถ่าน 4.5 โวลต์นะครับผม ก็ไฟบวกนะครับผมก็จะต่อไปที่ 5 โวลต์นะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็น 5 โวลต์และกราวอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเราสามารถใช้ไฟ 4.5 โวลต์ก็ได้นะครับผม เมื่อต่อไฟเลี้ยงนะครับผมไฟที่บอร์ดก็จะติดนะครับผมเราก็จะถอดถ่านออกก่อนนะครับผม และต่อไปนะครับผมมาดูที่เซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับผมก็จะมี4สายนะครับผมให้ต่อออกมานะครับผมต่อออกมาด้วยสาย jumper นะครับผม ตามนี้ครับผมซึ่งไฟเลี้ยงของเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับผมก็จะเป็น VCC และ ground นะครับผมก็ ต่อไปที่บอร์ดนะครับผมที่บอร์ดนะครับแต่ละขาจะมีแถวแบบนี้ครับผมอันนี้คือ ground VCC แล้วก็สายสัญญาณนะครับผมก็เราจะต่อไฟเลี้ยงให้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกก่อนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสายสัญญาณของเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับผมก็จะมี trig และ Echo นะครับผมซึ่งในที่นี้ผมจะต่อ trig ไว้ที่ดิจิตอล2และ Echo ดิจิตอล3นะครับผมก็จะมีเลข2และเลข3นะครับผมก็ต่อตามนี้เลยนะครับผม trig จะอยู่ที่2นะครับผมแล้วก็ Echo อยู่ที่3นะครับผม โอเคเพียงแค่นี้เราก็ต่อเซนเซอร์อัลตราโซนิกเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับตัวสัญญาณการขโมยนะครับผมก็ จะมี2เส้นนะครับบวกและลบซึ่งเราจะให้มันทำงานด้วยเซ็นเซอร์ เราก็จะต่อขั้วลบไว้ที่ ground นะครับผม ground ตรงนี้ก็จะมี ground อยู่เหมือนกันนะครับผม และขั้วบวกนะครับผมก็จะต่อไว้ที่ขา13แล้วกันนะครับผม โอเคเพียงแค่นี้วงจรก็เสร็จแล้วนะครับผมต่อไปเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับผมเดี๋ยวไปดูการเขียนโปรแกรมกันครับผม และโปรแกรมที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็นโปรแกรม Arduino IDE นะครับผมซึ่งโปรแกรมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม เริ่มจากการกำหนดขาอุปกรณ์ครับผมก็จะมี trig อยู่ที่ขา 2 Echo ขา 3 นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น LED นะครับผมก็คือตัวแจ้งเตือนนะครับผมจะกำหนดไว้ที่ ขา 13 นะครับผมโอเคต่อไปก็เป็น void setup นะครับผมก็จะกำหนดให้ LED เป็น output นะครับผม trig เป็น output และ echo เป็น input นะครับผมต่อไปเป็นในส่วนของ void loop นะครับผมก็จะ ให้เซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับผม เมื่อมีการตรวจจับวัตถุในระยะ 10 เซนติเมตรนะครับผมก็จะสั่งให้ LED high นะครับผมหรือให้ทำงานเป็นเวลา 5,000 millisec หรือ 5 วินาทีนะครับผมและจากนั้นก็จะดับนะครับผม ซึ่งระยะตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถเอาไปปรับทีหลังได้นะครับอันนี้ผมมาทดลองผมก็จะเอา 10 เซนติเมตรก่อนนะครับผม โปรแกรมก็มีเท่านี้นะครับผมซึ่งใครจะสั่งให้มัน delay มากกว่านี้ก็ได้นะครับผมสัก 10 วิหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับผม โปรแกรมก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็อัปโหลดเข้าบอร์ดเลยครับเว็บเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการทำงานกันนะครับผมอันนี้เป็นเซนเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ และเราจะใส่ถ่านเลยครับผม เสียงมันก็ดังเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับเราก็จะใส่ฐานเข้าไป ปึ้งนะครับผมโอเค ตอนนี้ยังไม่มีวัตถุนะครับผมและเราจะมาดูกันว่า เวลามีวัตถุนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะมีวัตถุผ่านนะครับผมมาดูกัน 1 2 3 5 วินาทีนะครับผมแล้วก็จะดับโอเคเดี๋ยวลองไปติดตั้งกันดูนะครับผม โอเคครับผมก็ท่านผู้ชมอาจจะ เอาไปใส่กล่องหรือทำเป็นอะไรก็ได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมจะมาทำวงจรและทดลอง ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ใครถูกใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับประดิษฐ์เอง EP 25 นะครับผมและ EP ต่อไปผมจะมาทำอะไรก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ